สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับวันนี้เหมือนเดิมครับผมจะ นำคุณลูกค้าทุกท่านมาพบกับ นิสสันเทอร่านะครับอย่างคันที่จอดอยู่นี้ก็จะเป็น รุ่นที่ท็อปสุดนะครับนั่นก็คือรุ่น เทอร่าขับเคลื่อน 4ล้อนะครับหรือว่าเรียกกันว่า 4 wheel นะครับ ราคา 1,555,000 บาทนะครับพร้อมตกแต่งจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างคันนี้สวยสง่าดูหรูดูเด่นนะครับตั้งแต่ ไฟหน้านะครับเป็นก้อนน้ำแข็ง4ก้อน แล้วก็เป็นหลอด LED ประหยัดพลังงานน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็มี IAVM นะครับกล้องรอบคันนะครับอำนวยความสะดวกและปลอดภัยให้กับคุณลูกค้า เครื่องก็จะเป็นเครื่อง 2.3 นะครับ 2.3 ให้กำลังที่ 190 แรงม้านะครับ 3,705 รอบ 3,750 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็ให้กำลังแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาทีนะครับถือว่า สุดยอดในพลังงานในการประหยัด น้ำมันเลยทีเดียวนะครับ13 กิโลเมตรกว่าต่อลิตรนะครับและหัวใจสำคัญ ช่วงล่างนะครับ5ลิงก์นะครับจุดจับยึดทำให้เกาะถนนเป็นเยี่ยมแล้วเดินทางใกล้หรือไกลเนี่ยไม่เหนื่อยนะครับหนึบเกาะถนนแน่นเยี่ยมจริงๆครับ ลูกค้าหลายท่านได้สัมผัสได้ทดลองขับแล้วยอมรับครับว่านิสสันเทอร่าเกาะถนนนุ่มหนึบ จริงๆครับคุณลูกค้าทุกท่านครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับล้อก็เซตมาที่18นะครับขนาด18 2 5560 R18 นะครับนี่ ไม่ผิดหวังนะครับ ดิดหน้าดิดหลังนะครับให้ความสะดวกปลอดภัย นี่ครับ ภายในห้องผู้โดยสารตอนหน้า กว้างขวางมากครับเป็นเบาะหนัง ที่ โอบกระชับนั่งเดินทางไกลๆไม่เหนื่อยเลยครับ Zero Gravity นะครับ พร้อมกับจอ มี แผนที่นำทางเรียบร้อยนะครับเกียร์ออโต้7 speed นะครับและ Wireless Charger นะครับ และยังมีเกียร์ปรับระบบ manual บวกลบได้ด้วย แล้วก็ที่ปรับ เปิดเบาะแถว2ก็แบบสวิตช์ไฟฟ้านะครับระบบ diff lock นะครับ ปรับกับ2กับ4สะดวกสบายยิ่งขึ้นผู้หญิงก็ใช้ง่ายนะครับ ถุงลมนะครับให้ความปลอดภัยถึง6ลูกนะครับแต่อย่าไปใช้มันนะครับ นี่ก็ตอนหลังนะครับแถว2แถว2นะครับดูสวยหรูมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ แล้วก็แถว3นะครับ7ที่นั่งนะครับ IRVM ก็มีมาพร้อมนะครับ จอขนาด 11 นิ้วนะครับความบันเทิงด้านหลังสำหรับครอบครัวนะครับเชื่อมต่อทีวีสติ๊กได้สบายๆเลยครับ บรรยากาศรอบๆคันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนท้ายเนี่ยก็จะมาเป็นลิฟต์เกตแล้วครับเราเตะคลิกได้เลยครับ อย่างคันนี้ก็เซ็ตจอดโชว์อยู่บนโชว์รูมนะครับ เป็นฝาท้ายแบบ เปิดด้วย ไฟฟ้าแล้วครับ แล้วก็เป็นระบบเตะคลิกได้เลยนะครับเขาจะ ขึ้นลงเองอัตโนมัตินะครับและมีสวิตช์ ควบคุมจากฝั่งผู้ขับได้ด้วยนะครับหรือว่าจะควบคุมที่รีโมทหรือว่าจะควบคุมที่ ตรงนี้แบบเมนวลก็ได้นะครับ กว้างขวางมาก7ที่นั่งครับ แถว2แถว3หากเราไม่ต้องการที่จะ มีใครนั่งก็พับ นะครับแล้วก็วางสัมภาระ ได้เยอะมากนะครับ ส่วนด้านท้ายสำหรับ ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าวางเอกสารสำคัญสำคัญ ยังได้พื้นที่เยอะนะครับ นิสสันเทอร่า 7ที่นั่งนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับคุณลูกค้าครับ ผมทำรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันละเอียดนะครับคร่าวๆนะครับนี่ให้ดูให้ชมกันสดๆนะครับบรรยากาศ ภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ นี่ฝั่งผู้โดยสารแถว2ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ แน่นอนครับนิสสัน จะเน้นเรื่องความสะดวกและความปลอดภัยนะครับ เข้าในรถก็จะเป็นกุญแจระบบแบบ smart key นะครับ นี่ก็คือฝั่งผู้ขับนะครับแล้วก็เบาะก็ปรับแบบ ไฟฟ้านะครับ ได้8ทิศทาง นะครับพวงมาลัยก็ปรับได้ option ฟังก์ชันที่พวงมาลัยเชื่อมต่อบลูทูธ นะครับหรือว่าจะเป็น cruise control นะครับอำนวยความสะดวกมาครบครันนะครับ ความปลอดภัยเข้ามาครบครันปรับแสงสว่างหน้าจอ ควบคุม หลายๆอย่างครับ นี่ก็ Connect หน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับแล้วก็กด Camera ดูกล้องได้นะครับรอบคัน ให้ความปลอดภัยด้วย ก่อนที่เราจะสตาร์ทออกรถ จากบ้านจากจุดไหนแล้วแต่นะครับ ก็สามารถมองเห็นภาพรอบคันได้หมดเลยครับ ซ้ายขวาหน้าหลังบนหลังคา อะไรขีดขวางอยู่นะครับ เป็นสัตว์เป็นคนแล้วแต่จะมีระบบ MOD นะครับ MOD เตือน ตรวจจับวัตถุรอบคันได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับIRVM นะครับ มาพร้อม นี่ครับ กล้องมองหลัง นะครับ เต็ม speed เลยครับ เต็ม speed เลย นะครับคุณลูกค้าครับ สนอกสนใจนะครับก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่ผมเจเลนะครับ 0894709115 นะครับนิสสันเทอร่า รุ่นสปอร์ตนะครับขับเคลื่อน4ล้อ ก็ขับเคลื่อน 4 wheel ครับเราปรับขับ2กับ4พร้อมระบบ diff lock ราคาคันนี้นะครับก็ 1,555,000 บาทนะครับแคมเปญพิเศษเยอะ คุณลูกค้าจะใช้สิทธิ์แบบไหนก็ได้เริ่มต้นจากดาวศูนย์ หรือจะดาว เท่าไหร่ 25-30% รับดอกเบี้ยศูนย์ นะครับ ก็ทำได้หมดนะครับด้วยเงื่อนไขต่างๆงั้นสนอกสนใจติดต่อมาได้นะครับออปชั่น หรือคุณลูกค้ามีเวลาว่างสะดวกจะทดลองขับนะครับ ก็ยินดีครับพร้อมให้บริการนะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับ วันที่ 25 ถึง 31 สิงหาคมเดือนนี้ครับ กับงานนิสสันบิ๊กเซลนะครับ จัดกันทั่วประเทศ นี่ครับแคมเปญพิเศษละเอียดแต่ละรุ่นเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นนิสสันอัลเบร่านิสสันนาวาร่านิสสันคิกส์แล้วก็นิสสันเทอร่านะครับ เรียนเชิญนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมคลิปอยู่นะครับในขณะนี้วันนี้ผมถ่ายทำณวันที่ 28 สิงหาคม 2566 นะครับ หัวใจสำคัญนะเครื่อง 2.3 190 แรงม้าคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 20,000 กิโลนะครับ แล้วก็มี warranty จากรายผลิตให้ถึง 5 ปี 150,000 กิโลด้วย ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงด้วยถึง 150,000 กิโลหรือว่า 5 ปีด้วยนะครับแล้วก็ฟรีค่าแรงเช็คระยะถึง 5 ปีด้วย คุ้มสุดคุ้มจริงๆครับคุณลูกค้าทุกท่านครับ สนอกสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับผมยินดีให้บริการครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ